สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวงานกีฬาสีของหนูเกตค่ะ หนูตื่นตั้งแต่ตีสี่มาแต่งหน้าทำผมเตรียมตัวตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ปีนี้หนูเกตอยู่สีน้ำเงินนะคะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วหนูเกตสวยไหมคะ เรามาดูงานกีฬาสีของหนูเกตกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการเดินขบวนพาเหรดนะคะ ปีนี้มีสีม่วงน้ำเงินเหลืองค่ะ ขบวนพาเหรดนะคะ จะเดินรอบโรงเรียนแล้วก็เดินกลับมาค่ะ กิจกรรมก็มีมากมายเลยค่ะ มีแข่งกีฬาฟุตบอลแล้วก็ชักเขย่อค่ะ และหนูเก๊ก็ได้ลงแข่งวิ่งผลัดซูเปอร์แมนด้วยนะคะ และไฮไลท์สำคัญคือการแข่งเชียร์ลีดเดอร์ของหนูเกตเองค่ะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ อันนี้เป็นกีฬาที่หนูเกตลงแข่งนะคะ หนูเกตได้เหรียญเงินมาด้วยค่ะ แล้วก็ถึงเวลาเชียร์ลีดเดอร์สาวของเราออกโรงแล้วค่ะ
พรุ่งนี้มึงไปที่วัดหลวงพี่สิ่งที่เลิกต้องถึงเซตานนะ อยากจะมาเข้าวัด พวกเรานัดกันพรุ่งนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้ฉันใช้ได้แล้ววันเด็กวันเด็กแมวมิวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันเด็กก็ตาฝากญาติโยมทุกท่านช่วยกันแชร์ออกไป เอาวินัยดีทำลายก็ดีเอาที่
ถึงเวลาประกาศผลเชียร์ลีดเดอร์แล้วค่ะ และสีน้ำเงินของหนูก็ได้แชมป์เชียร์ลีดเดอร์มาครองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานกีฬาสีของหนูเกรทวันนี้มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ